ตลาดนี่ใหญ่ โอ้ ฮ้อนบัดนี้เย็นซะ เย็นแล้ว เย็นแล้ว ส้มปลาแม่บังออนมา <laughs> ส้มปลาแม่บังออน โอ้ ฮ้อนเนาะยาย ฮ้อนเนาะ ลมกำลังมา ฝนกำลังสิตก บ่
แม่นครับ 20 บาท อันนี้ก็แม่นนี่ อันนี้อร่อยนี่ อันนี้ใหม่ๆ อยู่ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดเมื่อวานนี่ อันนี้พร้อมกินได้เลย แต่มันเหลืออยู่สามถุง
โอ้ แล้วแต่เสีย
อันนี้ถ้าเกิดกินอะไรที่กัน แต่ว่ามัน
อันนี้มันเป็นอันเนื้อสับละเอียด
แม่นคือกันกับตัวนี้ แต่คนละแบบคือ
อ๋อ เอาจริงใส่
อันนี้กับอันนี้พร้อมกัน คือเรากินได้เลย บ่ต้องรอ บ่ต้องรอ
ส้มปลาอันนี้
ยังอยู่ 100
ส้มปลาตอง
120 บาท มี 10 แผ่นครับ
โอ้ย ดีเนาะ เฮ็ดดีซะเนาะ
เออ
เออ แต่มันกลับบ้านอีก
ครับ อันนี้มันอยู่ 10 แผ่น
แต่มันกลับบ้านจะเอาไปนำ เอาไปจะบ่แห้ง แห้งบ่ เอาแห้งบ่ไปแห้ง ของแต่มันแห้ง
แห้งบ่มีปัญหาหรอก
<laughs> จักยามใดสิกลับ แล้วสม ยังมันไกลบ่ เยอะๆ ปลาก็คือกัน ปลาแห้ง ปลา ฮะ โอ้ ปลาตองลาบ โอ้ ตองไปลาบ ผมกำลัง ปุ้นข้าวปุ้น เอาถุงหนึ่งบ่ 20 บาท
เอาถุงหนึ่งบ่
ลัง ขนมรังผึ้ง ขนมหลุม จีบก็หอม